อายุเป็นเพียงตัวเลข ดูแลสุขภาพกายใจให้แข็งแรง สวัสดีค่ะ อายุเป็นเพียงตัวเลขแต่สุขภาพที่ดีคือของขวัญล้ำค่าที่เราต้องดูแลนะคะ มาเริ่มต้นวันใหม่ด้วยพลังบวกและความกระตือรือร้นกันค่ะ การออกกำลังกายเบาๆเป็นประจำช่วยให้ร่างกายแข็งแรง และคล่องตัวค่ะ ลองเดินเล่นในสวน รำไทเก๊ก หรือยืดเส้นยืดสายง่ายๆที่บ้านก็ได้นะคะ อย่าลืมทานอาหารที่มีประโยชน์ครบ 5 หมู่เน้นผักผลไม้ และดื่มน้ำให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายนะคะ การมีกิจกรรมที่ชอบทำช่วยให้จิตใจเบิกบาน และลดความเครียดได้ค่ะ อ่านหนังสือ ฟังเพลง ทำงานอดิเรก หรือพบปะเพื่อนฝูงก็เป็นทางเลือกที่ดีค่ะ การฝึกสติและทำสมาธิช่วยให้จิตใจสงบ และผ่อนคลายค่ะ ลองหาเวลาสัก10 ถึง 15 นาทีต่อวันเพื่อฝึกสติและอยู่กับปัจจุบันนะคะ ครอบครัวและผู้ดูแลมีบทบาทสำคัญในการดูแลสุขภาพของผู้สูงอายุค่ะ การให้ความรักความเข้าใจ และการสนับสนุนช่วยให้ผู้สูงอายุรู้สึกอบอุ่น และมีความสุขค่ะ อย่าลืมสังเกตอาการผิดปกติ และพาผู้สูงอายุไปพบแพทย์ เพื่อตรวจสุขภาพเป็นประจำนะคะ การดูแลสุขภาพเชิงป้องกันเป็นสิ่งสำคัญค่ะ ดูแลสุขภาพกายใจให้แข็งแรงเพื่อชีวิตที่ยืนยาว และมีความสุขนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และติดตามช่องของเราเพื่อรับข้อมูล และเคล็ดลับดีๆ ในการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ